เฉลิมนาคีรักษ์ นักปราชญ์ด้านทัศนศิลป์ จิตรกรรม
สมาชิกในกลุ่ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบห้า นายไชยพล มิ่งขวัญ เลขที่ สาม นายฐิติวัฒน์ กองคำ เลขที่ สี่ นายณัฐภัทร จันทร์เลิศ เลขที่ ห้า นายเอกวัชร์ ศิริพร เลขที่ สิบเจ็ด
เฉลิมนาคีรักษ์คือใคร อาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เสียชีวิตเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า แปดสิบห้า ปี เป็นศิลปินอาวุโสคนสำคัญด้านจิตรกรรม ซึ่งเป็นที่ยอมรับนับถือในวงการศิลปะ และศิลปะศึกษาโดยทั่วไป ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็น ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และบุรพศิลปิน สาขาทัศนศิลป์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลงานดีเด่นทั้งในแบบศิลปะสมัยใหม่ และศิลปะแบบประเพณีประยุกต์ ผลงานส่วนใหญ่เกี่ยวกับชีวิตและประเพณีไทย มีความยึดมั่นและศรัทธาในศิลปะ ได้สร้างสรรค์ผล
Who is Chalerm Nakirak? Ajahn Chalerm Nakirak was born on September twenty-first, nineteen seventeen in Trakan Pued Pon District, Ubon Ratchathani Province. He died on December second, two thousand two at the age of eighty-five. He is a highly respected senior artist in the field of painting, widely recognized in the art and art education community. He was honored as a National Artist in Visual Arts in nineteen eighty-eight and a National Artist in Visual Arts in twenty fifteen. He has outstanding works in both modern and applied traditional art. His works, most of which touch upon Thai life and traditions, are deeply rooted in his devotion to art.
ผลงานด้านศิลปะ งานศิลปะของเฉลิมนาคีรักษ์ โดยหลักนั้นคืองานจิตรกรรม ซึ่งมีทั้งแนวสากลสมัยใหม่ และแนวประเพณีประยุกต์ ส่วนเทคนิคที่ใช้มีทั้งสีน้ำมัน สีน้ำ สีฝุ่น และสีพลาสติก ส่วนเนื้อหาและเรื่องราวที่เขียนนั้นมีหลากหลาย ตั้งแต่ภาพหุ่นนิ่ง ภาพทิวทัศน์ ภาพบุคคล และภาพเกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมไทย ซึ่งผลงานเหล่านี้ล้วนเป็นผลงานที่ดีเด่นเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป ด้านการเขียนภาพสีน้ำก็เป็นงานที่ท่านรักและทำได้ดีเป็นพิเศษ จนได้รับคำชมเชยจากศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรี งานประเภทนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาพทิวทัศน์ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ท่านได้เดินทางไปพบเห็น และเกิดความประทับใจ
Chalerm Nakirak's art is primarily painting, featuring both modern and contemporary styles. His techniques include oil painting, watercolor, tempera, and plasticine. His paintings range in subject matter and subject matter, from still lifes to landscapes, portraits, and paintings about Thai traditions and culture. His work is renowned for its outstanding quality and widespread recognition. In terms of watercolor painting, he loved it and did it especially well, earning praise from Professor Sipa Bhirasri. Most of his works were landscapes from various places both in Thailand and abroad that he had traveled to and seen and been impressed by.
ส่วนผลงานแนวประเพณีประยุกต์นั้นนับเป็นผลงานดีเด่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผลงานเหล่านี้นอกจากจะสามารถถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชนบทแบบอีสานได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังให้ความรู้สึกความสดใสสนุกสนาน มีรายละเอียดที่ซับซ้อนน่าสนใจ ไปทั่วทุกตารางนิ้วของผลงาน อันเกิดจากการรวมตัวกันของแนวความคิดสร้างสรรค์ องค์ประกอบทางศิลปะ และฝีมือชั้นครูด้วย
Traditional works are considered outstanding and unique. These works not only perfectly convey the daily lives of rural Isan people, but also exude a sense of liveliness and fun, with intricate and fascinating details throughout every square inch. This is a result of a combination of creative concepts, artistic elements, and masterful craftsmanship.
ผลงานที่สำคัญ ผลงานสำคัญที่ได้สร้างสรรค์ไว้ได้แก่ พระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระมหากษัตริย์และเจ้านายในราชวงศ์จักรีอีกหลายพระองค์ ซึ่งประดิษฐานไว้ในสถานที่สำคัญต่างๆ หลายแห่ง
Important works created include royal portraits of His Majesty the King, Her Majesty the Queen, and many other kings and members of the Chakri dynasty, which are enshrined in various important places.
คุณงามความดีและอิทธิพลต่อประเทศ ศาสตราจารย์พิเศษเฉลิมนาคีรักษ์ได้สร้างสรรค์ผลงานต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี มีผลงานแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ได้นำเอาผลงานศิลปะและวิชาการ บริการแก่สังคมตลอดเวลาอันยาวนาน เป็นผู้บุกเบิกศิลปะยุคปัจจุบันคนสำคัญคนหนึ่ง นับเป็นศิลปินที่ดำรงชีพ และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ อันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นหลัง
Virtue and influence on the country. Professor Chalerm Nakirak has been creating works continuously for nearly fifty years, with works widely distributed both domestically and internationally. He has consistently brought his artistic and academic works to service society throughout his life. He is an important pioneer of modern art. He is considered an artist who makes a living and creates works of art that benefit the public, serving as a role model for future artists.
ขอบคุณที่รับชม
Thank you.